ค่อนข้างจะรกนะครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้ย โอ้ย
Baby, baby, you don't bust my brain today.
โอ้ย
Oh.
มีน้ำหนัก
Why?
เหยื่อเป็นโอสปินมีโคมเลยเดี๋ยว
My loving baby, you don't bust my brain today. Oh. Why? The way you walk out, they make me want to touch you more. The way you walk out, they make me want to touch you real. Show me what you got, girl, make I rock your body. The way you they move, they carry me go.
สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ คลองบางบอนนะครับ ก็วันนี้เรามาล่า เหมือนเคยครับมาล่าปลาเพลงครับ มาตามล่าปลาเพลงตัวใหญ่ๆนะฮะ วันนี้ก็ใช้เหยื่อเหมือนเดิมครับ ใช้เหยื่อ จอห์นสันนะครับมินโอสปินนะฮะ เป็นตัวแบบนี้ครับ มีใบเหลวด้วยนะครับ มีพูที่หาง แต่ตอนนี้ผมโมเบ็ดมาแล้วครับ เปลี่ยนเบ็ดใหญ่นะ เดี๋ยวมาตามเลยครับว่าวันนี้จะมี ปลาใหญ่ได้ปลาพงใหญ่หรือเปล่านะครับ ตามมาครับ เส้นทางค่อนข้างจะรกนะครับ แล้วก็ลาดชันนิดหน่อย วิวสวยมากๆครับ พื้นที่ครับ สวยงาม โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ไอ้ นี่ครับตัวแรก เหยื่อมันโอสปินครับตัวนี้ นะครับไมโอสปินนะตัวแรกครับตัวแรกมาแล้ว น้ำแพงนักนี่ มาแล้วครับ โอ้ย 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 <laughs> มีน้ำหนักครับมีน้ำหนักครับ วิ่งดิวิ่งดิ แมนเดี๋ยววิ่งดิ สวิงสวิงเยี่ยมมาเลย เออ ตัวใหญ่ครับ อือหือ ไม่ยอมทีเดียว อุ้ยอุ้ยมีโขด้วย มีโขมันด้วย โอ้โหใหญ่ครับ อู้ ใช้ได้เลยครับตัวนี้ เหยื่อเป็นโอสปินมีโขมด้วยเดี๋ยว มีขูมันด้วย มามีขูตาม โอ้ย โอ้ย แข็งครับ แข็งแรงมาก ปลาน้ำเชี่ยวแข็งแรงมากๆครับ ไซส์ใหญ่ด้วยครับ โอ้โหใหญ่ครับ โอ้โห ดูใจก่อนครับ ครับเหยื่อมิโนสปินครับ ดูไซส์ครับ ไซส์ประมาณ 7-8 ขีดครับตัวนี้ ไซส์ใหญ่ โอเค ก็ที่วันนี้จบลงแล้วนะครับ ก็ฝากไว้เลยครับผลงานของเหยื่อมิโนสปินนะครับ ก็ใช้ตีพวกกระสูบปลาเพลงปลาเวียนนะครับ แล้วก็พวก ปลาช่อนก็ได้นะครับนะถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ